ติด
ติดชึ่ง
ทะลึ่งเลย มาส่งกันดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆนะครับชาว FC ยามเย็นที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะวันนี้มีส่งรถตู้ใช่ไหมน้องเจน
ใช่ค่ะพี่พี รถตู้ส่งลาดกระบังค่ะ
เรียบร้อยกันเลย ทีเดียวเชียวกันน้องเจน
ค่ะ
คันนี้บอกเลยน้องเจน
ค่ะ
สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวจุกกู้
ใช่
สวยมากๆเนอะ
สวยค่ะ
คันนี้ FC ลูกค้าลูกค้าพี่ชื่ออะไรนะ
ทีละคนค่ะ
ลูกค้าธีรพลเนาะ
ใช่
เห็นบอกว่ามาชอบรถตู้
ใช่ชอบรถตู้อยากขับไปต่างจังหวัดครอบครัว
แวะมาชมที่ร้าน
ใช่
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
แล้วเห็นบอกว่าจองไว้หนึ่งหมื่นบาท
ใช่
ฝากให้เราเก็บงาน
ใช่อีกวันหนึ่งก็คือ
แล้ว อีกวันนี้คือรุ่งขึ้น
ใช่
มาทำอะไรนะ
มาจ่ายมาจ่ายครบเต็มจำนวนไม่ไม่จอง
ไม่อยากจองแล้วเสียเวลาครับ
โอเคพี่ เรียบร้อยแล้วเนาะเห็นว่าวันนี้มาจ่ายเงินสดครบเต็มจำนวนแล้วครับผม มากันเต็มยศเลยวันนี้แดงสีแดงมาเต็มยศเลยครับผม
ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ
โอเคครับพี่ ก็เดี๋ยวรถตู้เดี๋ยวผมให้ทีมงานเขาจัดการให้ผมทั้งเรื่องระบบแอร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวสิ้นเดือนจะไปต่างจังหวัดไปไกลวันนั้นจัดเต็มเลยนะ
จะยิบเสร็จกัน โอเคครับ
test drive ครั้งแรกเลยอย่าให้ผิดอย่าให้ผิดหวังอย่าให้ผิดหวัง
ได้พี่ได้ไม่มีปัญหา จัดไปครับผม
แล้วกับเฮียก็วันเสาร์ให้สไลด์ไปส่งสนามบินสุวรรณภูมิ
จัดไปพี่ไม่มีปัญหา ขอบคุณครับผม วันนี้ก็เดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพผม ขอบคุณครับ
ดีครับ
นะครับก็เลยจ่ายให้ครบแล้วก็บอกว่าให้เราเก็บงานประมาณหนึ่งอาทิตย์
ใช่
นะครับว่าเก็บมาให้เรียบร้อยหน่อย
เนี่ย ก็ครบแล้วหนึ่งอาทิตย์
มีอะไรบ้างอ่ะเอางี้ขอดูนิดนึงได้ไหมเราเก็บงานยังไงให้กับทาง FC บ้างนะครับ
หลายอย่าง
เราจะขึ้นไปดูยังไงครับเนี่ย
เปิดได้
อ่ะขอดูสักนิดนึง
เปิดจะ
น้ำตาจะไหล คันนี้พี่บอกเลยนะน้องเจนนะ เราเก็บงานให้อย่าง
ไฟก็เก็บ
ประทับใจไฟสองดวง
ใช่ค่ะ
พี่บอกเสีย
สีขาว
เราเปลี่ยนเลยสองดวงนะ แล้วตรงนี้เนี่ยจริงๆของเดิมเป็นรูแอร์นะครับ
ๆใช่
เป็นรูอยู่นิดเดียวสี่รูนะครับเอิญช่างเราบอกว่าเล่นใหญ่หน่อย
ใช่
เปลี่ยนให้ใหม่หุ้มให้ใหม่แล้วก็ใส่เป็นช่องระบายอากาศ
ใช่อันนี้
ลำโพงนะครับที่ไม่มีติดให้ใหม่ตะแกรงเราพ่นให้เครื่องส่งเสียงใช้งานได้หมดลืมบอกไปที่จุดสำคัญสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวขอปีนขึ้นไปก่อนน้องเจนรอพี่ข้างล่างก่อนนะ
ติดให้ใหม่
ขึ้นมาไม่ไหวแล้วนะ ดูก่อนเพื่อนๆหน้าจอหนึ่งอันนะเป็น Android สองพันกว่าบาทสามพันเปลี่ยนให้เลยนะครับ ดูซะก่อนเพื่อนๆอย่างแหลมก็เลยทีเดียวเชียวนะครับให้รู้ว่าพีพีนี่จริงใจสุดๆโอ้โหน้ำตาจะไหลปิดเลยครับน้องโดโด
ระวังนะคะ
เรียบร้อยกันเลยทีเดียวเชียวกับพี่ป๊อปสุดหล่อของเรานะครับ คิดถึงรถยกก็คิดถึงพี่ป๊อปรถแสลงแล้วนะครับผมยกได้ยกดี
ยกอีกที <laughs> ยกครั้งทียกอีกทีอะ
ยกทีอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
นี่นี่น้องเป็นใครครับเนี่ยดูการล็อกก่อนน้องเจน นี่ คอก็สวยมือก็สวย ล็อกแบบนี้นะอย่าว่าแต่ลาดกระบังเลย ไปเชียงใหม่เลยดีกว่า ตาจะไหล
ไปใต้ก็ได้
คันนี้นะแต่ขออีกสักทีหนึ่งน้องเจน
ค่ะ
อยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะครับต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้ เรามีส่งออนไลน์นะสามขั้นตอนง่ายๆมีได้บ้างจ๊ะ
ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ลูกค้าหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถรับชมคลิปหรือรูปถ่ายจากทางเพจ Facebook ของเรานะคะ หรือช่อง YouTube นะคะทักไปที่เพจร้านได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สองโอนเงินครบมาเต็มจำนวนนะคะ คุยราคาอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ ขั้นตอนที่สามเราส่งสไลด์ถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ
สุดยอดเลยไม่ได้ท่องมานะ เป็นอะไรจะดีมาก พี่พี่ลูกค้าจัดให้
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
น้องเจนถืออะไรอยู่จ๊ะ
คันนี้เราโอนให้ด้วยนะ
หลบรถนิดนึงครับคุณ คันนี้โอนให้ลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะ รอรถก็เลยโอนให้ด้วย
ช่วงที่รอรถหนึ่งอาทิตย์ก็คือว่าพี่ธีรพัฒน์
ใช่ ใช่
เขาให้เราเก็บงานให้เรียบร้อยช่วงนี้เราก็โอนให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
แปลว่าเราส่งรถ
พร้อมเล่มทะเบียน
เล่มทะเบียนที่เป็นชื่อลูกค้าเลยโอ้โหน่าจะถูกใจน่าดูเนอะ
ใช่ ภาษีก็ไม่ขาด
ภาษีหกแปดด้วย
ใช่
ได้รถพร้อมเล่มทะเบียนพร้อมใช้งานเลยเห็นว่าจะไปตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหขับรถเดินทางปลอดภัยนะคุณพี่นะขอบคุณน้องเจนมากๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันนะครับว่าอยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเราจะส่งที่ไหนนะครับแล้วก็มีรถอะไรมานำเสนอกันนะครับเจอต่อพีหน้าขอบคุณน้องเจนมากๆวันนี้สวัสดีจ้ะ
ค่ะ
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยผมกับ Toyota Hiace หัวจรวดหลังคาสูงแล้วผม ก็คันนี้เรามุ่งหน้าตรงสู่จังหวัดตราดครับผม ก็รอก่อนนะครับลูกค้า FC กำลังทำการจัดส่งให้ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา พี พี ลูกค้าต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม ก็ลูกค้าหรือ FC ที่สนใจก็สามารถทักมาทางเพจร้านหรือจะเดินทางเข้ามาหาเราได้เลยครับผม ร้านเราก็มีรถให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันครับผมฝากไว้ด้วยครับผมมา พี พี ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม